ผู้ว่านครสวรรค์เดินเยี่ยมชมตลาดนัดแก้จนคนนครสวรรค์ เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2568 นางสาวชุติพร เสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอข้าราชการและประชาชน ได้เดินเยี่ยมชม และเดินเลือกซื้อสินค้าที่ตามอำเภอนำมาจำหน่าย โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก รวมไปถึงผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปทั้งของวิสาหกิจชุมชน และเกษตรกรเครือข่าย ต่างๆ มากมายช่วยสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการตลอดจนสมาชิกกลุ่มต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดรวมทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ของชุมชนให้ประชาชนสามารถเลือกซื้อสินค้าชุมชนที่ดีที่สุดจากฝีมือคนไทย ตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล ตลาดนัดแก้จนคนนครสวรรค์จัดเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลสู้นโยบายสำคัญ 10 ประเด็นในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างรายได้รวม ถึงการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากการผลิตการตลาดและการจำหน่าย มุ่งเน้นการลดรายจ่ายสร้างรายได้ลดความเหลื่อมล้ำ โดยมีเป้าหมายคือการเติบโตเศรษฐกิจฐานราก การพัฒนาทางสังคม ประชาชน มีความสามัคคีมีรายได้ และมีความสุข การจัดตลาดนัดแก้จนคนนครสวรรค์ เป็นประจำทุกเดือนในวันประชุมคณะกรรมการจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งกำหนดระยะเวลาจำหน่าย 7 นาฬิกาถึง-14 นาฬิกา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ ลงพื้นที่ดูถนนในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลเขาทอง พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยโมบายทีม ลงพื้นที่ตรวจดูการดำเนินงานปรับปรุงซ่อมแซมพื้นผิวถนนในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลเขาทองยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เชื่อมตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ สายคอกกวาง สายคลองทันตะบอง ระยะทางซ่อมแซม 3 กิโลเมตร โดยมีนายชานนท์ประธานสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ อำเภอพยุหคีรีเขต1 พร้อมผู้นำชุมชนต.เขาทองนำลงพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งเดิมถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อฝุ่นเยอะเป็นอันตรายต่อผู้ใช้เส้นทาง โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ให้การสนับสนุนรถเกรดเดอร์รถบดอัดและรถน้ำอเนกประสงค์ เพื่อดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมพื้นผิวถนนเส้นนี้ให้ได้มาตรฐานสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแก้ไขและบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนชาวบ้านและผู้ใช้ถนนต่อไป